ราศีตุลย์เดือนนี้ ดาวพุธกำลังโคจรย้ายตำแหน่งสำคัญนำพลังงานใหม่ด้านการสื่อสารและความคิดสร้างสรรค์เข้ามาอย่างแรงกล้า ช่วงเวลานี้จะเป็นโอกาสที่ดีในการเปิดดวงเรื่องความรักและโชคลาภที่ซ่อนอยู่ ไม่ว่าคุณจะโสดหรือมีคู่แล้ว ดาวพุธส่งเสริมให้ความสัมพันธ์ของคุณพัฒนาอย่างสวยงาม และโอกาสเข้ามาในเรื่องการเงินจะเพิ่มขึ้นอย่างชัดเจน ความเปลี่ยนแปลงนี้เชื่อมโยงกับลัคนาที่ เจ็ด และ สอง ที่จะเปิดช่องทางรับพลังดี ด้านคู่ครองและรายได้อย่างเต็มที่ พร้อมทั้งเสน่ห์ที่มากขึ้นแสนพิเศษ คลื่นพลังจากจักรวาลนี้ไม่ควรปล่อยผ่านโดยไม่ทำพิธีเสริมดวงตามโหราศาสตร์ไทย ที่เน้นความศักดิ์สิทธิ์และพลังจิตที่บริสุทธิ์ เพื่อเสริมเสน่ห์และเรียกทรัพย์ เสริมดวงแห่งโชคลาภให้คุณก้าวหน้าอย่างมั่นคง มาร่วมเปิดเผยพลังลับเหล่านี้ด้วยกัน แล้วชีวิตคุณจะเปลี่ยนไปอย่างน่าประหลาดใจ ราศีตุลคือผู้ที่มีบุคลิกสมดุล ปัญญาเฉียบคม และรสนิยมดีเยี่ยม คุณเป็นคนที่รักความยุติธรรม รักสันติและความสงบ จึงมักถูกคนรอบข้างขอคำปรึกษาเรื่องรักและงาน คุณมีมิตรภาพดีและชอบสร้างความสัมพันธ์ที่มั่นคง แต่บางครั้งก็ลังเลและไม่มั่นใจเมื่อต้องตัดสินใจสำคัญ เดือนนี้ดวงชะตาของราศีตุลจะได้รับผลกระทบจากดาวพุธที่ย้ายไปตำแหน่งใหม่ทำให้จิตใจเฉียบแหลม พร้อมรับข้อมูลใหม่ๆ การงานมีโอกาสเจรจาร่วมมือกับผู้อื่นสำเร็จดี ความรักจะเปิดโอกาสใหม่ หากใครยังโสด สามารถพบคู่ที่เหมาะสมและเข้าใจคุณจริงจัง ส่วนคนมีคู่ควรเสริมสร้างความสัมพันธ์ด้วยการสื่อสารอย่างจริงใจและเปิดเผย การเงินถือว่ามีลาภจากการติดต่อสัมพันธ์ หากรู้จักใช้โอกาสนี้อย่างชาญฉลาด จะสร้างฐานะมั่นคงขึ้น ดาวพุธซึ่งเป็นดาวประจำด้านการสื่อสารและการคิดวิเคราะห์ ส่งอิทธิพลให้ราศีตุลเกิดความกระตือรือร้น อยากขยายความรู้และนำเสนอไอเดียใหม่ๆ นอกจากนี้ ดาวพุธยังช่วยเปิดพลังเสน่ห์ทำให้คุณดูน่าคบหาและมีมนุษยสัมพันธ์ที่ดี ดาวศุกร์ยังสนับสนุนเรื่องความรักให้โรแมนติกไหลลื่น กลุ่มดาวสำคัญในลัคนาที่สองและเจ็ดยังเน้นเรื่องเก็บเงินและเสริมดวงคู่ครอง แต่มีกรรมเก่าที่ควรระวัง คือการไม่แน่นอนใจในความรักและความกังวลเรื่องเงินทอง ซึ่งอาจทำให้ชีวิตวุ่นวาย ในช่วงนี้จึงเหมาะที่จะทำพิธีเสริมเสน่ห์และเรียกทรัพย์ตามวิถีโบราณ เพื่อเปิดช่องพลังงานดี และเคลียร์ทางพลังลบที่ติดขัดอยู่ นอกจากจะช่วยกระตุ้นความรักให้มั่นคง ยั่งยืนแล้ว ยังเสริมโชคลาภให้งอกงามอย่างเป็นระบบ พิธีนี้ควรเน้นการบูชาพระศุกร์และพันธสัมพันธ์กับเทพเจ้าแห่งโชคลาภตามความเชื่อไทยโบราณ เพื่อให้ความรักและทรัพย์สินไหลลื่นตามธรรมชาติ พิธีเสริมเสน่ห์และเรียกทรัพย์ ราศีตุล วัตถุประสงค์ เสริมเสน่ห์เพิ่มพลังดึงดูดใจคู่รักและผู้คนรอบข้าง พร้อมเปิดโชคลาภด้านการเงินและความมั่งคั่ง อุปกรณ์ ธูป เทียน สีชมพู เก้า ดอก เพื่อเสริมพลังรัก ดอกกุหลาบสีชมพู เก้า ดอก แทนความรักที่สุภาพและจริงใจ รูป พระนางกวักคู่ครอง เพื่อดึงดูดความรักและโชคลาภ เทียนคู่สีชมพูสองเล่ม เพิ่มพลังความยั่งยืน เงินเหรียญทองเก้าเหรียญรองรับโชคลาภ น้ำสะอาดหนึ่งแก้ว ใส่จิตบริสุทธิ์สำหรับถวายบูชา จานผลไม้เก้าอย่าง เช่น กล้วย มะพร้าว ส้ม ลูกท้อ เพื่อความสมบูรณ์ วันเวลาที่เหมาะสม วันศุกร์ ช่วงเวลาเช้าหลังตื่นนอน หรือช่วงเย็นหลังเลิกงาน ใกล้ค่ำ ขั้นตอน หนึ่ง ทำความสะอาดร่างกายและสถานที่ที่จะทำพิธีให้บริสุทธิ์ สวมใส่เสื้อผ้าสีชมพูหรือฟ้าอ่อน เพื่อเสริมพลังพิเศษ สอง จัดโต๊ะหมู่บูชาในที่สงบ วางรูปพระนางกวักตรงกลาง จากนั้นวางเทียนคู่สีชมพูไว้มุมทั้งสองข้าง และจัดดอกกุหลาบกับผลไม้ทั้งเก้าอย่างบนจานใกล้กัน สาม จุดธูปเทียนสีชมพูทั้งเก้าดอก ทีละดอก พร้อมตั้งจิตอธิษฐานด้วยความศรัทธาว่า ข้าพเจ้าขอเปิดใจรับพลังรักและโชคลาภ ขอให้ผู้คนที่ดีและความมั่นคงเข้ามาหาข้าพเจ้า ขอให้ความสัมพันธ์ของข้าพเจ้าราบรื่นและมั่นคง ดุจดังดอกกุหลาบที่งดงาม นั่งสมาธิพร้อมประนมมือสวดคาถาเสริมเสน่ห์ดังนี้เจ็ดรอบ โอม มณีเปตเมหุม มหาเสน่ห์ มหาลาภ มหาโชคดี เหตุผล เดชะ ให้คนรักคนหลง ใจหลงไหลทั่วทั้งแผ่นดิน นำเงินเหรียญทองเก้าเหรียญวางไว้บนโต๊ะบูชาเพื่อเป็นสัญลักษณ์แห่งโชคลาภและความมั่งคั่ง หลังจากสวดเสร็จแล้วให้นำเงินเหรียญไว้ในกระเป๋าสตางค์ ห้ามเปิดหรือใช้จ่ายในช่วง เก้า วัน เพื่อเก็บสะสมพลังบวก ขณะทำพิธีควรตั้งใจโฟกัสที่ความรักและความสำเร็จ เชื่อมั่นในพลังจักรวาลและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ คาถาหรือบทสวด ใช้คาถาดังกล่าวในข้อ สี่ ขณะจุดธูปและสวดมนต์ ข้อควรระวัง หลีกเลี่ยงการทำพิธีในสถานที่สกปรก หรือในอารมณ์ที่ว้าวุ่น พิธีจะได้ผลดีที่สุดเมื่อตั้งใจจริงและมีศรัทธา หลีกเลี่ยงการพูดจาหรือคิดในสิ่งลบระหว่างพิธี ผลที่คาดหวัง ภายใน เจ็ดถึงสิบสี่ วัน จะเริ่มสังเกตได้ว่า ความสัมพันธ์ดีขึ้น มีผู้คนเข้ามาเพิ่มขึ้น และโอกาสทางการเงินเริ่มเข้ามาอย่างต่อเนื่อง พลังเสน่ห์เพิ่มขึ้น ทำให้คนรอบตัวรู้สึกดึงดูดและนับถือมากขึ้น การเสริมดวงนี้นอกจากจะใช้พิธีกรรมแล้ว คุณยังควรดูแลตัวเองด้วยการสงวนความสัมพันธ์ด้วยความจริงใจ และเปิดใจรับความเปลี่ยนแปลงอย่างมีสติ อย่าลืมทานอาหารดี ออกกำลังกาย และพักผ่อนอย่างเพียงพอ เพราะพลังจักรวาลจะร่วมมือกับพลังชีวิตของคุณทำให้ดวงนี้เปลี่ยนชะตาไปในทางบวกอย่างยั่งยืน ขอให้คนราศีตุลทุกท่านในเดือนนี้เจริญรุ่งเรืองในความรักและการเงิน มีชีวิตที่สมดุล สุขสงบ และเดินเข้าสู่เส้นทางเสน่ห์และโชคลาภด้วยความมั่นคงและยั่งยืน ขอให้ท่านได้รับพรจากดาวพุธและเทพเจ้าทั้งหลายคุ้มครองดูแลอย่างเข้มแข็ง สาธุ